สวัสดีค่ะ ใบมันอันนั้น ค่ะ มื้อนี้ก็เฮามาถวายใยไหมของพี่ยิ้มเนาะค่ะเนาะ ใส่ไหมแล้วก็กับน้ำพริกแม่ชนาออสเตรเลียนะคะ
ค่ะ
ก็เฮาก็มาถวายวัดภูหลวงนะคะ มื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดกับข้าวกับ
ครึ่งโลก็ 60
ยายเปิ้ลเนาะค่ะเนาะ กับป้าหน่อยนะคะ มื้อนี้มากันสามคนนะคะ มาถวายกันนะคะ
เอาค่ะ ได้อยู่จานละ 20
สายได้มื้อนี้ <laughs> 9 โมง
ครับ อันนี้ก็แล้วนึง
ค่ะ พี่ยิ้มและแม่ชนาค่ะ มาถวายนำกันเด้อค่ะเด้อ
จุ กันเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเลย จุจุเดี๋ยวไปเลย เออ
โอ้
ยุ
สาธุค่ะ
อย่างกูกิน
มันเลยอ้ออย่างกูชุ
กูเห็น กูหอมชมครับ น้ำมันไหล
เจ้าค่ะ เราไปเขาเลยเขาเก็บอย่างบ่ อย่างน้อยมันน่ะ เขาขายมาเลยเยอะหน่อย
ขายเลย
ขายแล้วบ่ <coughs> มารับพรนำกันเด้อค่ะเด้อ สายแล้วมื้อนี้ค่ะ พระอาจารย์ตักเอาเลยเด้อน้ำพริกนะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวาทันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ ขิปปะหังสุระเพเจวะตัณหุปาทานะเจตนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานาโตมามังนะสันตุสัพพทาเยวายถาชาโตภเวภเวอุชุจิตัง สติปัญญาสัลเลโคลิยัมหินาวาลาลาพันตุโนกาสังกาตุญจาริเยสุเมพุทธาติปวารโรนาโทธัมโม นาโทอรุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมามังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมา ปฏิสังขโยนิโสปิทปาตังปฏิเสวามิเนวทวายานามัทายานามันธนายานาวิภูสนายายาวันเทวาอิมัสสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุภารติยาพระมจริยานุขายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะพาสุวิหารโรจาติ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ค่ะสาธุสาธุค่ะ